สวัสดีค่ะ เราก็มาพิสูจน์มุมในครึ่งวงกลมกันต่อเลยนะคะบอกว่ามุมในครึ่งวงกลมมีขนาด 90 องศาหรือ 1 มุมฉากนะคะ จากรูปนะคะกำหนดให้วงกลม O เนี่ยมีส่วนของเส้นตรง AC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง และมีมุม ABC นะคะ เป็นมุมในครึ่งวงกลมต้องการพิสูจน์ว่ามุม ABC นะคะ มีขนาด 90 องศา มาพิสูจน์กันเลยค่ะ ลากส่วนของเส้นตรง OB นะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ ลากส่วนของเส้นตรง OB แล้วก็จะเห็นว่า OA นะคะ เท่ากับ OB เพราะอะไรคะ เพราะว่ารัศมีของวงกลมเดียวกันนั่นเอง เนื่องจาก OA เนี่ยเท่ากับ OB ก็รัศมีของวงกลมเดียวกัน เราจะได้มุมที่1นะคะ กับมุมที่2เนี่ยเท่ากัน จะได้มุม1เท่ากับมุม2มุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีขนาดเท่ากันนั่นเอง มีขนาดเท่ากัน และเนื่องจาก OB เนี่ยก็เท่ากับ OC ด้วยเราไปดูกันOB นะคะ เท่ากับ OC ด้วย เพราะว่ารัศมีของวงกลมเดียวกันใช่ไหมคะ รัศมีของวงกลมเดียวกัน เราก็จะได้ว่ามุม3กับมุม4เนี่ยเท่ากันนะคะ มุม3เท่ากับมุม4เหตุผลก็เหตุผลเดียวกันกับที่มุม1เท่ากับมุม2เลยนะคะ ก็คือมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีขนาดเท่ากันนั่นเอง ทีนี้เราจะเห็นว่ามุมที่ 1 บวกมุมที่ 2 บวกมุมที่ 3 บวกมุมที่ 4 เนี่ย ก็คือจะเท่ากับ 180 องศานะคะ เนื่องจากมุมที่ 1 บวกมุม 2 บวกมุมที่ 3 บวกมุมที่ 4 เท่ากับ 180 องศา เพราะว่าขนาดของมุมภายใน ทั้ง 3 มุม ของรูปสามเหลี่ยม รวมกันเป็น 180 องศานั่นเอง โอเค มันก็จะได้ 2 คูณมุมที่ 1 บวก 2 คูณมุมที่ 3 เท่ากับ 180 องศา เนื่องจากอะไร เนื่องจากมุมที่ 1 เท่ากับมุมที่ 2 ถูกไหมคะ และมุมที่ 3 เท่ากับมุมที่ 4 ทีนี้ก็จะได้ มุมที่ 1 บวกมุมที่ 3 เท่ากับ 90 องศา ดังนั้น มุม ABC ของเราเนี่ย ก็จะมีขนาดเท่ากับ 90 องศานะคะ ABC ก็คือมีขนาด 90 องศา โอเค ก็จบการพิสูจน์มุมในครึ่งวงกลมค่ะ